โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเจ้าตัวนะครับ Free Google Station นะครับ จาก Cat นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Connect ดูนะครับว่าสามารถที่จะ Connect ได้หรือเปล่า เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า Wi-Fi สาธารณะนะครับ รัฐบาลนะครับประกาศให้ บังคับนะครับที่จะเก็บโหลดนะครับหรือว่าโหลดนะครับ เพื่อที่จะ เก็บข้อมูลนะครับของ บุคคลนะครับที่เข้ามาใช้งานใน Wi-Fi เนี่ยสาธารณะได้นะครับ แต่เราที่สามารถที่จะสามารถเลี่ยงได้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูแล้วกัน นะครับ โอเค เมื่อ Connect เสร็จเนี่ย มันจะเด้งมาหน้า Connect กันเนาะ ก็กด Connect ไป มาหน้านี้มันจะให้ใช้ ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ด้วย แต่เราจะไม่ใส่นะครับ ผมมีทริคอยู่นะครับ อันนี้ต้องทำการบ้านนะ ถ้าใครไม่มีเน็ตก็ใช้เน็ตโทรศัพท์ไปก่อน เข้าไปที่ www fake news นะครับ generator นะครับ แล้วก็ /gen random นะครับ -thai -us เนาะ .php นะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นการ ปลอมชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ แต่ผมจะเอาสักชื่อหนึ่งมานะครับ ก็ใส่ไปนะครับ โอเค มาส่วนที่เบอร์โทร มันจะมีให้เลือกประเทศด้วยนะครับ มีหลายประเทศด้วย มีหลายประเทศ ตัวนี้เราจะใช้ CR Crunch นะครับ Crunch ผมเรียก Crunch แล้วกัน มันสามารถใช้ใน ระบบ Windows แล้วก็Linux กันเนาะ ก็ให้คุณไป git clone มาแล้วกันนะครับ เนี่ยเว็บ git clone นะครับ การใช้งานนะครับก็ คล้ายๆกันนะครับกับ Linux เลยนะครับ โอเค คำสั่งก็คล้ายกันนะครับ คลัน 10 10 -t 0908 123 6 7 8 9 10 -o 0908.txt คำสั่งนะครับก็จะเห็นว่า จะมีคำว่า dot slash แล้วก็ crunch นะครับ .exe 10เว้นวรรค10แล้วก็ตามด้วยขีด t นะครับ แล้วก็ตามด้วย 0901 082จุด ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะ random เป็นเลขนะครับ แต่ถ้าใส่ at เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวอักษรนะครับ ขีด o นี่คือการตั้งชื่อไฟล์นะครับ ผมจะตั้งเป็นชื่อไฟล์ว่า 0908 นะครับ โอเค เมื่อคุณตั้งเสร็จแล้วก็ให้คุณกด enter ไปนะครับ มันก็จะทำการสร้าง word list ให้คุณนะครับ เป็นเบอร์โทรเนาะ การใช้งานคล้ายๆกันเลยครับ เหมือนกันเลยแหละ แต่ว่า มันแตกต่างกันตรงการใช้คำสั่งตรง dot slash นะเนาะ ก็จะได้นะครับ 09 มานะครับ อันนี้ 090โอเค 090 09290 นะครับ นี่มัน 09เดี๋ยวผมจะลองสร้างอีกสักอันนึงนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า 09 แล้วกันนะครับ .txt ผมจะสร้างชื่อว่า 08 แล้วกัน 080 180 ตอนนี้ก็ได้ 6 ตัวแล้ว เพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าไป 8 7 8 9 10 Enter ไปนะครับ เดี๋ยวจะทำการสร้างให้เรา โอเค มันก็จะรันไปเรื่อยๆนะ ตามภาษาของมันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันกับคารี่เลย เมื่อเราเจนเบอร์เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็เลือกเอาแล้วครับว่าจะเอาเบอร์ไหนมาใส่นะครับ ผมจะก๊อปไปใส่ปั๊บ ก็กดข้ามไปนะครับ Cat ความเร็วสนับสนุน โอเค ข้าม เดี๋ยวกำลังทำการ โอเค เจ้าตัวWi-Fi นะครับ ฟรี Google Station เนาะ ของ Cat เนี่ย มันใช้ได้ประมาณ 30 นาทีนะครับ เมื่อมันหมดเวลานะครับ <coughs> เราก็จะทำวิธีเดิมนะครับ คือใส่ชื่อแล้วก็ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรที่มันอันนี้เนาะ ที่เราไป gen มานะครับ ก็เริ่มท่องเว็บนะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test speed ดู Wi-Fi บางตัวนะครับก็ ใช้ยากนะครับ สามารถแฮกยากเพราะว่า เฟิร์มแวร์นะครับมันอัปเดตนะครับใหม่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะอธิบายไปทีละขั้นตอนละกันนะครับ ตอนนี้นี่คือง่ายสุดนะครับ ผม ลืมลองใน VPN นะครับVPN ไม่ได้โหลดมาด้วย เอาไว้คราวหน้าละกันนะครับ ตอนนี้ความเร็วเน็ตก็อยู่ประมาณ 30 เมกอะเนาะ โอเค นะครับ ถ้า หากว่า มันหมดเวลาแล้ว มันไม่สามารถที่จะใช้ชื่อแล้วก็เบอร์โทรอื่นได้นะครับ ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คลิกขวาที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ Manager ไม่รู้เข้าถูกหรือเปล่า น่าจะถูกอยู่แหละ วิธีนี้จะเป็นการเปลี่ยนเลข MAC นะครับ เลข MAC ของเจ้าตัว Wireless นะครับ ก็ไปที่ Device Manager นะครับ มาที่ Network Adapter โอเคนะครับ สมมุติว่า ผมใช้ PCI ในการรับ สัญญาณ Wireless นะ Wi-Fi ผมแค่คลิกขวานะครับที่ ไปที่ Property นะครับ แล้วก็ไปที่ Advanced นะครับ แล้วก็มองหาคำว่า Network Address นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้ติ๊กตรง Volume นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ MAC นะครับ Address ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็ทำการ disable นะครับ หรือว่าปิดการใช้งาน Wi-Fi นะครับ แล้วก็ เปิดใหม่นะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ สมมุติว่าผม จะใช้เป็นเลข MAC เลข MAC address ผมสแกนหาก่อน Gateway ผมดำมาได้ 4-5 ตัวนะครับ ผมจะ stop ไป ตรงนี้ MAC address นะครับ คลิกขวา คัดลอกทั้งหมด โอเคก๊อปวางนะครับ แล้วก็ ก๊อปหมายเลข address นี้ไปนะครับ อาจจะไม่แบบ เพราะว่ามันอาจจะเชื่อมในเครือข่ายกับเรานะครับ ให้คุณไปแก้ไขเป็นเลขอะไรก็ได้ 1617 แก้ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ให้มันมีเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เลข MAC address จะมี 11 หลักนะครับ ก็ให้คุณนะครับ ใส่ไปนะครับตามนี้ ก๊อปวางนะครับ แต่ต้องลบจุดออกด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะใส่ไม่ได้นะครับ เนี่ยนะ โอเคก๊อปแล้วก็วางใส่ไป ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วกดโอเคนะครับ <coughs> กดโอเคแล้วก็ ไป นะฮะ ตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ไปที่ Control Panel นะครับ ไปที่หัวข้อ Network and Internet แล้วก็ Network and Sharing Center นะครับ แล้วก็ไปที่ Change Adapter Setting นะครับ สมมติว่าผมเปลี่ยนเลข MAC ไปแล้วเนี่ย ผมกด Disable ไป กดไปนะครับ แล้วก็กด enable อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันรีเซ็ตค่านะครับ ที่มันได้ connect ไปนะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ ประมาณนี้มันก็จะให้ลงทะเบียนใหม่ไหม เชื่อมต่อ มันก็จะให้ลงใหม่นะครับ เมื่อมันหมดเวลาอย่างเงี้ย9 30 นาทีเนี่ยเราก็มาลงทะเบียนใหม่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคการ ใช้ Wi-Fi ฟรีนะครับ ของ Cat นะครับ ชื่อว่า free @FreeGoogleStation-CAT นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเสริมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ